คิดราคาการถักเปลนะครับ ก็เชือกม้วนหนึ่ง120 บาท ใช้เวลาทำเก่งจริงๆก็จะอยู่ประมาณครึ่งวัน ก็เสร็จนะครับ ต้นทุนก็ตีกลมๆซะว่า 200 บาท นะครับ แล้วก็ถ้าขายในราคา 200 บาท ก็ ถือว่าแพง นะครับ ก็ขอให้รู้วิธี รู้ขั้นตอนจริงๆ แล้วก็ถ้าจะทำขาย ก็ต้องมีวัสดุ มีต้นทุนวัสดุ ที่ ให้มันถูก กว่าการใช้เชือก กลม 3 มิล อันนี้เป็นเชือกกลม 3 มิลนะครับ ที่เอามาสาธิตเอามาทำให้ดูตรงนี้บอกขั้นตอนวิธีการ ทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ เวลาที่ใช้เชือกอันนี้จริงๆก็คือมันคลายปม มันต้องใช้เวลา ในการถ่วงนะครับใช้เวลาในการถ่วง แล้วก็เวลาสานก็เจ็บมือเวลาถักก็เจ็บมือ ก็ถ้าหาวัสดุอื่น หาวัสดุอะไรก็ได้ที่มันถักง่ายกว่านี้อาจจะเป็นเศษผ้า หรืออาจจะเป็นเศษไนลอนอะไรที่ มีความแข็งแรงคงทนพอสมควรนะครับ ในการที่จะเอามา เป็นวัสดุถักเป ก็จะ ดีกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็นำมาสาธิตให้ดู มีความแข็ง มีความ คลายปม แล้วก็จะเกิดปัญหานะครับ ก็ถ้ามีวัสดุอะไรที่ ดีกว่านี้ ก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพ หรือทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ วิธีการขั้นตอน ก็ไปย้อนดูใน EP ในตอน 1 ตอน 2 ตอน 3 และตอน 4 ที่ผมทำไว้ ก็ จะครบ ทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น มาจนถึงเสร็จสิ้น นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วย การคิดต้นทุน ถ้าจะเชือก1ม้วน แล้วก็ทำขายอันละ200ถือว่าแพง นะครับ แล้วก็เชือกม้วนหนึ่งก็จะทำได้แค่อันครึ่งเปล1อัน แล้วก็เหลือเชือกอีกไปทำอันที่2ก็จะได้อีกครึ่งแค่ครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าถ้าขายต่ำกว่า200 บาทก็ ขาดทุนตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาแวะดูแวะชมขั้นตอน ต่างๆในการทำเปลขอบคุณมากครับ